ก็ต้องมีเกณฑ์ใช่ไหมครับ ภาวะ Sarcopenia ทางแพทย์ก็คือว่าต้องพยายามตั้งเกณฑ์เอากับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
ค่ะ
มันจะได้ชัดเจนว่าอันนี้เป็นหรือไม่เป็น จริงๆแล้วเนี่ย ภาวะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นขาวกับดำ <laughs> คือมันมีแบบว่าขาวแล้วค่อยๆเทาเทาเทามาถึงดำ ถูกป่ะแต่เราต้อง
เหมือนเป็นอาการสะสมใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ มันก็เหมือนเราตากแดดมันก็ดำไปทีละหน่อยละหน่อยจนดำเป็นเมี่ยงเงี้ย แต่ว่ามันต้องมีเส้นที่บอกตรงไหนเรียกว่าคล้ำถูกไหม
อืม ค่ะใช่
ต้องเอาแบบว่าแผ่นกระดาษสีมาเทียบผิวหนังหรืออะไร เหมือนอย่างโฆษณา นี่ก็เหมือนกัน Sarcopenia เขาก็บอกว่า อ๋อ ถ้าเราเอานิยามว่า Sarcopenia คือกล้ามเนื้อ งั้นตัววัดที่ดีก็ต้องวัดปริมาณกล้ามเนื้อ ภาษาหมอเรียกว่า lean body mass ทีนี้ทำไงที่เราไม่ต้องชำแหละคนออกมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่ชั่งกิโลเป็นกล้ามเนื้อกี่กิโล เราก็ต้องไปสแกนดู วิธีสแกนที่นิยมอันดับ 3 อันดับแรกคือ อันดับสูงสุด ที่น่าทำที่สุดก็คือ DEXA DEXA เนี่ยมาจากคำว่า Dual Energy X-ray Absorptiometer ชื่อยาวจังเนาะ ก็คือใช้แหล่งเอ็กซเรย์2คลื่น Dual Energy คือใช้2แหล่งของเอ็กซเรย์ที่มีความต่างกัน แล้วยิงเข้าไปในตัว แทนที่จะยิงแล้วเราถ่ายรูปออกมาไปตกบนฟิล์มออกมาเป็นภาพ เราก็รับ มีตัวเซ็นเซอร์ที่จะรับ แสงเอ็กซเรย์ที่มันทะลุตัวเราลงมาเนี่ย ที่เซ็นเซอร์ที่คนไข้นอนทับอยู่ แล้วก็เอามาประมวลผล เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อ เพราะว่ามันทึบรังสีแค่นี้ ตรงนี้เป็นกระดูก เพราะมันทึบแค่นี้ แต่ว่าเนื่องจากมันใช้เอ็กซเรย์2พลังงาน มันเลยแยกได้ดีว่า อ๋อ อันนี้เป็นกล้ามเนื้อ อันนี้เป็นไขมัน อันนี้เป็นกระดูก เป็นอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะบอกได้เป็นเปอร์เซ็นต์ว่า อ๋อ ถ้างั้นเนี่ย คนนี้ถ่ายมามีกล้ามเนื้อกี่เปอร์เซ็นต์ มี fat กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นวิธีที่มีความแม่นยำสูง
ค่ะ
เรียกว่ามีความเพี้ยนอยู่ประมาณ 1-2% เท่านั้นเอง ก็ใช้วัดอันนี้ มันก็มีค่าตัวเลขครับ ค่าตัวเลขก็เป็น 7 กิโลกรัม per square body meter หน่วยมันประหลาดมากเลย ไม่ make sense เลย ก็จำเลข 7 ไว้เฉยๆนะครับ ถ้าผู้หญิงก็เลข 5 นะครับ 5.5 ผู้ชายก็ 7 นะครับ อันนี้ก็คือว่า วัดปริมาณกล้ามเนื้อ เพราะเราจะไม่วัดเป็นปริมาณกล้ามเนื้อทำไมนะ เป็นกิโลกรัมโดยตรง เทียบระหว่างคนไม่ได้ เพราะคนตัวสูงตัวเตี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกว่า อ๋อ เอาไปเทียบกับส่วนสูงโดยยกกำลังเหมือน BMI ครับ คิดคล้ายๆ BMI แบบอย่าง
อืม
นะ ออกมาเป็นเลข 7 ผู้ชายและผู้หญิง 5.5 นอกจากทำ DEXA เนี่ย ถัดไปก็ทำ CT ก็ได้ แน่นอนเพราะ CT มันเห็นเยอะอะ เราทำ CT เนี่ยเราตัดเห็นหมดตรงไหนเป็นกระดูกเป็นกล้ามเนื้อ ก็เอา volume ของกล้ามเนื้อนี่มาคำนวณรวมภาพรวมได้เลย ข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือมันถูกรังสีเยอะ DEXA นี่ถูกรังสีน้อยนิดเดียวครับ ถ่ายได้บ่อยๆ สบายใจแต่ CT ทีหนึ่งเนี่ยสมมติเรา CT chest หรือ CT abdomen segment หนึ่งเนี่ย เราเท่ากับถ่ายเอ็กซเรย์ปอดปกติทีตั้ง 20-50 รูปเนี่ยผมจำไม่ได้หลายสิบอะ เยอะอะ
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ๆเราจะไปทำ CT ดูก็เกรงใจ เพราะว่าเราบอกสัมผัสรังสียิ่งสัมผัสมากก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเสี่ยงกลายพันธุ์มะเร็งใช่ไหมครับ เราบอกว่ามีความเสี่ยงเราก็ไม่อยากจะไปนั้น ส่วน MRI ทำได้ไวเท่ากันเลย ไม่ใช่ไวเท่ากัน มีความแม่นเหมือนกันเลย แต่ช้า <laughs> เพราะ MRI นี่กว่าจะได้รูปมาต้องไปนอนฟังเสียงใช่ไหมครับ นอนในอุโมงค์แล้วเสียงก็ดังป๊อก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 ที่แคบๆนะครับอึดอัดนะครับ แต่ไม่ถูกรังสี คนก็เลยไม่ค่อยนิยม CT กับ MR เพราะ CT เร็วแต่ถูกรังสี
ค่ะ
MRI ไม่ถูกรังสีแต่ช้า DEXA เร็วด้วย ถูกด้วย ถูกกว่าด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็มีวิธีอื่นอย่างเช่นอะไรนะอัลตราซาวด์ ใช้อัลตราซาวด์ไถๆแต่อัลตราซาวด์มันไถแล้วเห็นภาพแค่ทีละแค่นี้เอง มันต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนไปไถแล้วก็ต้อง วัดหน้าขา วัดหลังขา วัดต้นแขนหลังแขนวัดหลาย ๆ ที่นะครับ มันก็มีความเพี้ยนได้เพราะใช้มือคนจับ ก็ไม่ค่อยนิยม
อืม
อันที่คนใช้เยอะมากนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าความแม่นมันจะต่ำนิดนึง คือการวัดเขาเรียกนะ body impedance ก็คือว่าอย่างที่เราไปเหยียบตาชั่งแล้วถอดรองเท้าแล้วมันมีที่แบบขั้วไฟฟ้าวัดหรือเอามือจับอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมพวกนี้มันใช้หลักยังไง มันใช้หลักว่าไฟฟ้าไหลผ่านขั้วไฟฟ้าไปเนี่ย แล้วมันปล่อยคลื่นความถี่นะ สูงบ้างต่ำบ้างมาผ่านมือเราผ่านเท้าเรา แล้วมันก็วัดว่ากระแสที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยมันหายไปเท่าไหร่ มันจะบอกแรงต้าน คิดง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าร่างกายประกอบด้วยน้ำเนี่ยก็ต้านน้อย กล้ามเนื้อก็ต้านไฟฟ้ากลางๆแต่ไขมันนี่ต้านไฟฟ้าเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้อันนี้แหละมาคำนวณว่า อ๋อ คุณต้านไฟฟ้าเท่านี้คุณน่าจะมีไขมันเท่าไหร่ แต่จะเห็นว่ามันเป็นการประมาณแบบหยาบมาก เพราะว่า ถ้ามือเปียกเท้าเปียกหน่อยนะครับ หรือว่าการเกาะของไขมันเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทุกคน มีไขมันกิโลเท่ากัน แต่ว่ามันเกาะอยู่ตรงพุงตรงไหนไม่เหมือนกัน เส้นทางไหลของไฟฟ้าก็อาจจะต่างกัน resistance ที่วัดได้ก็ อาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลตราซาวด์กับการทำ body impedance เนี่ย มันก็จะ ไม่แม่นเท่า ความเพี้ยนมันจะประมาณ 2-3 เท่าตัวของการวัดด้วยเครื่องมือ ที่เรียกว่า
อืม
DEXA หรือ CT หรือ MRI
ค่ะ
ทีนี้การวัดพวกนี้เป็นสิ่งที่ มันอาจจะเสียตังค์เสียเวลา แล้วเราก็วัดผู้สูงอายุกันทุกคนทุกคนไม่ได้ ในมาตรฐานจึงแนะนำว่าไม่ได้วัดพวกนี้ วัดเมื่อสงสัย หรือวัดเมื่อไป check up ทำอะไรนะ แพ็กเกจ check up ราคาแพงๆเขาก็บวกเข้าไปให้ทำ <chuckles> นะ แล้วทำอะไรดี วิธีที่ดีก็คือว่าวัดกำลังกล้ามเนื้อ คือถ้ากล้ามเนื้อมันน้อยแรงมันก็ตกอยู่แล้วถูกเปล่า
อืม
<chuckles>
ค่ะ
แล้วถ้าแรงมันตก แต่กล้ามเนื้อไม่น้อย มันก็ป่วยอยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นถ้าแรงน้อยผิดปกติเนี่ย แสดงว่าต้องหาหมอแล้ว ต้อง pay attention
อืม ยัง
แรงน้อยเนี่ย เราจะวัดยังไงใช่ไหมครับ
ใช่กำลังจะถามอาจารย์ว่าอย่างผู้ดูแลเงี้ยจะวัดผู้สูงอายุยังไงว่าเขาแรงน้อยหรือแรงเยอะค่ะ
โอเค ถ้าแบบไม่ใช้เครื่องมือเลยนะ คือคนที่นั่งพื้นแล้วสามารถลุกขึ้นได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ต้องฉุดไม่ต้องดึงเนี่ย
อืม
คือแรงน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปกติอยู่
อา
อืม
เพราะว่าการที่เรา
ถ้าเขาต้อง ค่ะถ้าเขาต้องค้ำยันตัวเองขึ้นนะคะอาจารย์
ก็เริ่มจะไม่ปกติแล้วอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
เริ่มเสี่ยง คืออย่างงี้นึกภาพนะ
ค่ะ
คนที่นั่งอยู่กับพื้นนะครับ จะลุกขึ้นได้เนี่ย 1ต้องตั้งหลักก่อนถูกไหม ต้องตั้งหลัก การจะตั้งหลักได้เนี่ย 1ต้องมีอะไรนะ ความยืดหยุ่น แข้งขามันต้องไม่แข็งเกินไป ถูกไหม อันนั้นต้องมี แล้วต้องมีการทรงตัวที่ดีประมาณหนึ่ง ไม่งั้นโยงโย่ขึ้นมาเนี่ย ก็ล้ม อันนี้มันเป็นเรื่องทางระบบประสาทกับเรื่องของความตึงกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วหลังจากจุดนั้นเนี่ยเขาต้องออกแรงถีบได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
การใช้2ขาถีบเนี่ยแปลว่าแรงถีบที่เท้าถีบลงไปเนี่ยต้องเท่ากับน้ำหนักตัวเลยนะ เราพูดอย่างเงี้ยน้ำหนักตัวเราสมมุติว่า50กิโล60กิโล70กิโลเนี่ยการที่เราลุกขึ้นจากพื้นได้เนี่ยแปลว่าขาเราเนี่ยมีแรงถีบแน่นอน2ข้างรวมกันก็แบ่งครึ่งกันไปแต่2ข้างรวมกันถีบได้เท่ากับน้ำหนักตัวนะ70กิโลนะไม่น้อยเลยนะพอเรานึกภาพ50กิโลเนี่ยโอ้โฮเยอะเนาะแต่พอบอกว่าเราถีบอยู่ทุกวันเลยอะถูกไหมโดยไม่ต้องคิดเลยงั้นมีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถยันตัวขึ้นยืนได้เนี่ยกล้ามเนื้อยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่
อืม
จริงๆแล้วผู้สูงอายุเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงทางระบบประสาทต่อให้ไม่มี Sarcopenia เนี่ยมันก็จะมีการสูญเสียทางระบบประสาทที่สั่งการแต่มันจะมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลามีการศึกษาพบว่าเซลล์ประสาทนะครับปกติเหมือนนายสิบที่มาคุมเซลล์ประสาทเนี่ยเหมือนนายสิบแล้วเส้นใยกล้ามเนื้อเล็กๆเล็กๆในกล้ามเนื้อเนี่ยเหมือนพลทหารใน10คนนึงเนี่ยอาจจะคุมพลทหาร10คนเพราะว่านายสิบตายครับมีการศึกษาพบว่าเซลล์ประสาทที่มันมาสั่งงานเนี่ยมันมี100มันอยู่ไม่ครบ100หรอกมันมีทยอยตายแต่พอมันทยอยตายปุ๊บเหมือนนายสิบเขาแบ่งงานกันเนาะหมู่นี้10คนไม่มีนายสิบคุมก็เอาพลทหารนี้แจกไปตามหมวดต่างๆมีนายใหม่ไอ้หมวดหนึ่งเคยมี10ก็กลายหมวดละ11
ค่ะ
12 ยังทำงานได้เหมือนเดิมเลย จนเราไปตรวจถึงได้รู้ว่าอ้าวไม่เหมือนเดิม แต่นี่คือคนสูงอายุปกตินะ ซึ่งมีการปรับตัวจากระบบประสาทมาเสริมนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องการลดจำนวนเซลล์กล้ามเนื้อ
อืมค่ะ
แต่จะบอกว่าถ้าระบบประสาทไม่ดี พวกนี้มันจะไม่ทัน นี่ก็เป็นกลไกหนึ่งของ Sarcopenia ที่บอกว่าจากการสั่งงานก็แย่ลง จากตัวกล้ามเนื้อก็แย่ลง ทุกอย่างมันแย่ทุกมิติเลย นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วเนาะ การตรวจวัดใช่ไหมครับ แล้วก็การลุกขึ้นจากพื้น
ใช่
นอกจากการลุกขึ้นจากพื้น เราก็มีแบบว่าวัดแรงบีบ วัดแรงบีบมือ
อืม
ก็ไปซื้อไอ้ที่บีบมือมานะ ตามช้อปปิ้งออนไลน์มีแรงบีบมือ มีข้อระวังคือผู้สูงอายุเวลาบีบเขาจะเบ่ง เบ่งปุ๊บความดันอาจจะขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็นคนที่มีความดันสูงต้องไม่ควรให้ทำ
ค่ะ
หรือว่า ไม่ควรให้ทำเบ่งนานๆ เดี๋ยวความดันสูงเนาะ แรงบีบเนี่ย ถ้าผู้ชายควรจะได้ 26 กิโลกรัม แรงบีบมือผู้ชาย 26 ผู้หญิงก็ประมาณ 18 เป็นเกณฑ์นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็แสดงว่า น้อยละ
อืม
แล้วก็มีอะไรอีก มี การวัดความเร็วการเดิน จริงๆมันไม่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อมากนัก แต่ผมคิดว่าอย่างที่บอกว่า Sarcopenia มันเป็นภาวะที่มันเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทสั่งการอยู่ด้วยในบางส่วน คือถึงแม้ว่าเราชื่อว่า Sarcopenia กล้ามเนื้อน้อย แต่จริงๆมันไม่ใช่ภาวะที่มีแต่ปัญหากล้ามเนื้อหรอก เพราะฉะนั้นวัดความเร็วการเดินเนี่ยได้ ถ้าเมื่อไหร่เดินตามสบายแล้ว ไม่ถึง 3.5 หรือ 3.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือต่ำกว่า 1 เมตร per second ก็คือ คนเราปกติเดินนะครับ ประมาณ 4 ครับ ประมาณ 4 ถ้าเดินตามสบายเฉยๆก็ 3 แต่คนเอเชียจริงๆจะเดินช้า คนไทยเนี่ยเดินช้าไม่เหมือนฝรั่ง เพราะฉะนั้นผมว่าคิดว่าหยวนได้นะ เดินไม่ถึง 3 ยังพร่องไปไม่เยอะ 2 กว่าอะไรนี่เราก็ยังไม่รู้สึก แต่ถ้าต่ำกว่า 2 นี่ผิดปกติแล้วครับ ดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดเดินไปด้วยกันแล้วเดินไม่ทันคนอื่นเขาเงี้ย ก็ไม่ค่อยปกติแล้วนะครับ ก็แสดงว่าอาจจะมี
อืม
Sarcopenia ถ้าเราดูด้วยอาการแรงบีบมือไม่ดี ลุกจากพื้นไม่ดีนะครับ เดินช้า ก็อย่างนี้น่าสงสัยละ Sarcopenia สงสัยแล้วจะทำยังไง สงสัยแล้วถ้าอยากยืนยันทางแลบก็ไปตรวจแลบนะครับ
ค่ะ
หรือว่า ถ้าสงสัยนะครับ มีโรคอื่นไหมก็ไปให้หมอสกรีนดู ผู้สูงอายุมีนะครับ บางทีนึกว่าแก่เฉยๆ แต่จริงๆ อ้าว ฮอร์โมนขาดฮอร์โมนไทรอยด์ต้องไปเติมฮอร์โมน อ่อนแรงได้เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ หรือมีโรคอย่างอื่นแอบแฝงอยู่ใช่ไหมครับ มันเป็นได้ มันไม่ได้เป็นเรื่องของความชราอย่างเดียว ผมคิดว่าประเด็นสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติเหล่านี้เนี่ย
อืม
หนึ่งไม่เป็น Sarcopenia ก็เป็นโรคอื่น หาหมอเช็คดีกว่า
ค่ะ
เช็คแล้วถ้ามีโรคจะได้รักษา